อีกประการหนึ่ง ภิกษุบรรลุอากาสานัญจายตนะฌานโดยมนสิการว่าอากาศหาที่สุดมิได้ เพราะล่วงรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะดับปฏิฆสัญญา เพราะไม่มนสิการถึงนานัตตสัญญาอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เรากล่าวว่าทำมารให้มืด กำจัดมารไม่ให้มีทาง ไปแล้วสู่สถานเป็นที่ไม่เห็นด้วยจักษุของมารผู้ลามก อีกประการหนึ่ง ภิกษุล่วงอากาสานัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุวิญญาณัญจายตนะฌานโดยมนสิการว่าวิญญาณหาที่สุดมิได้ ล่วงวิญญาณัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุอากินจัญญายตนะฌานโดยมนสิการว่าอะไรอะไรน้อยหนึ่งมิได้มี ล่วงอากินจัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานอยู่ ล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง เข้าถึงสัญญาเวทยิตานิโรธอยู่ และอาสวะของภิกษุนั้นก็หมดสิ้นไป เพราะเห็นด้วยปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เรากล่าวว่าทำมารให้มืด กำจัดมารไม่ให้มีทาง